ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ ทารอทคาส คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอทคาส ตามราศีของศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอท เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน Gemini ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน เป็นการทำนายประจำเดือนสิงหาคม 2564 ไพ่ที่ได้ ใบที่ 1 1 ดาบ ใบที่ 2 The Fool ใบที่ 3 7 ถ้วย ใบที่ 4 2 ไม้เท้า ใบที่ 5 5 ไม้เท้า ใบที่ 6 The Empress ใบที่ 7 4 ดาบ ใบที่ 8 Judgment ใบที่ 9 The High Priestess ใบที่ 10 เด็กถือดาบ การเรียน การศึกษา มองการไกล วางเป้าหมายไว้แล้วล่วงหน้า กล้าเผชิญ การเรียน การศึกษา ด้านบันเทิง สื่อ ด้านธุรกิจ การบริหาร เศรษฐศาสตร์ มนุษย์ สังคม เศรษฐกิจ การงาน อาชีพ มักใช้เวลาช่วงกลางคืน หรือช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเวลาปกติ การงาน อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสินค้าสวยงาม นักแสดง พริตตี้ พิธีกร ดีเจ วีเจ ธุรกิจสถานบันเทิง จัดงานอีเวนต์ ร้านค้า หรือธุรกิจที่ใช้เวลาไม่ปกติ หรือเวลายามเย็น หรือยามค่ำคืน การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ เงินเดือน ได้รับอย่างเหมาะสม มีเงินเพียงพอใช้จ่าย ไม่มีเก็บออม มีการวางแผนการใช้จ่าย แต่ให้ระวังการใช้เงินแก้ปัญหา และการซื้อของสวยงามมากเกินความจำเป็น ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ควรหลีกเลี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ สุขภาพแข็งแรงดี แต่ให้ระวังความดันต่ำ อาจเกิดจากการนอนที่ผิดเวลาบ่อยๆ และการนอนที่มากเกินความต้องการของร่างกาย อุบัติเหตุไม่มี แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด มีเสน่ห์มาก รูปลักษณ์ภายนอกค่อนข้างเป็นจุดสนใจของเพศตรงข้าม ช่วงนี้ยังไม่พบเจอใคร ควรมุ่งเน้นการทำงาน เก็บเงินไปก่อน คนที่มีรัก มีครอบครัว ยังรักกันดี เป็นช่วงสบายกาย จนทำให้รูปร่างออกท้วม หรือมีน้ำมีนวล